ปรากฏการณ์เอลนีโญกับลานีญาหลายคนอาจจะคุ้นชื่อนี้นะคะ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในข้อมูลจริง ๆ จะเห็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นมากเลยค่ะ มันคือเครื่องจักรขับเคลื่อนสภาพอากาศขนาดมหึมา ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในการสร้างภัยพิบัติ โดยเฉพาะกับประเทศไทย วันนี้เราจะมาเปิดฝากระโปรงของเครื่องจักรนี้กันค่ะ เราจะเจาะลึกข้อมูลจากรายงานวิจัย เพื่อทำความเข้าใจกลไกของมัน ย้อนดูความเสียหายที่เคยเกิดขึ้น อย่างมหาอุทกภัยปี 54 หรือภัยแล้งรุนแรงปี 58 และภารกิจสำคัญที่สุดคือ อ่านหน้าปัดพยากรณ์ว่าเรากำลังจะเจอกับอะไรในปี 2568 ถึง 2569 ที่ข้อมูลชี้ว่าเรากำลังมุ่งหน้าสู่ลานีญาค่ะ
ใช่ครับ มันเป็นวัฏจักรธรรมชาติที่อยู่คู่โลกมานาน แต่สิ่งที่น่ากังวลจริง ๆ และเป็นหัวใจสำคัญของการคุยกันวันนี้ คือวิกฤตโลกร้อนกำลังเข้าไปปรับจูนเครื่องจักรนี้ ให้ทำงานรุนแรงขึ้น แล้วก็คาดเดายากขึ้นกว่าเดิมมากครับ ผลกระทบที่เราเคยเจอในอดีต อาจจะเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่เรากำลังจะเจอ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่พื้นฐานที่สุดเลยดีกว่า มาค่อยๆ แกะดูกันค่ะว่า หัวใจของเครื่องจักรที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ ทำงานยังไงคะ
ถ้าจะให้เข้าใจต้องพาไปดูที่ห้องเครื่องของมันก่อนครับ ซึ่งก็คือมหาสมุทรแปซิฟิก แหล่งพลังงานความร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ระบบทั้งหมดนี้มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า ENSO หรือ El Niño Southern Oscillation ซึ่งมี 3 โหมดการทำงานหลักๆ ก็คือ สภาวะปกติหรือ Neutral El Niño แล้วก็ La Niña ครับ
ขอเริ่มจากโหมดปกติก่อนเลยค่ะ ในวันที่เครื่องจักรนี้ทำงานราบรื่นมันเป็นแบบไหนคะ
ในสภาวะปกติจะมีระบบการไหลเวียนของอากาศที่สำคัญมาก ชื่อว่า Walker Circulation ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มีลมประจำถิ่นที่เรียกว่าลมค้า หรือ Trade Winds พัดอยู่ตลอดเวลาเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก ทิศทางของมันคือพัดจากฝั่งตะวันออก แถวอเมริกาใต้ มาทางฝั่งตะวันตก ซึ่งก็คือบ้านเรานี่แหละครับ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เหมือนมีพัดลมยักษ์ตัวหนึ่งกำลังเป่ามาทางบ้านเราตลอดเวลา
ห้ามนั้นเลยครับ และสิ่งที่ลมนี้พัดมาด้วยก็คือมวลน้ำอุ่นบนผิวทะเล มันจะค่อยๆ พัดพาน้ำอุ่นให้มากองรวมกันที่ฝั่งเรา จนเกิดเป็นแอ่งน้ำอุ่นขนาดมหึมาที่เรียกว่า warm pool ซึ่งเป็นเหมือนหม้อต้มน้ำของโลกเลย พอมีน้ำอุ่นกองรวมกันมากๆ มันก็ระเหยง่าย กลายเป็นไอน้ำมหาศาล ลอยขึ้นไปก่อตัวเป็นเมฆฝนทำให้ภูมิภาคเรามีความชุ่มชื้น ฝนตกตามฤดูกาลครับ ในทางกลับกันฝั่งเปรูน้ำอุ่นถูกพัดออกไปหมด น้ำเย็นจากทะเลลึกก็ผุดขึ้นมาแทนที่ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า upwelling ทำให้อากาศแถบนั้นเย็นและแห้งแล้งไป
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าสภาพอากาศปกติที่อุดมสมบูรณ์ของบ้านเรา ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าลมตัวนี้จะพัดมาทางเราหรือไม่อย่างนั้นเถอะคะ เหมือนเป็นสวิตช์หลักเลย
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือหัวใจของมันเลย ลมค้าคือสวิตช์หลักที่ควบคุมทุกอย่าง ทีนี้พอเกิดเอลนีโญก็คือสภาวะที่สวิตช์นี้มันเสีย หรือเครื่องจักรมันรวนครับ
รวนยังไงคะ
ลมค้าที่เคยพัดแรงๆ จู่ๆก็อ่อนกำลังลง เหมือนพัดลมยักษ์ที่ว่ามันเริ่มหมุนช้าลง ทีนี้พอมวลน้ำอุ่นมหึมาที่เคยกองอยู่ฝั่งเรา ไม่มีแรงลมมาดันไว้ มันก็ค่อยๆ ไหลย้อนกลับหรือไหลทะลักกลับไปทางตะวันออก กลางมหาสมุทรแปซิฟิก ศูนย์กลางการเกิดฝนก็เลยย้ายตามน้ำอุ่นไปด้วย ส่วนบ้านเราที่เคยเป็นศูนย์กลางความชุ่มชื้น ก็กลายเป็นเขตที่อากาศแห้งจมตัวลงมาปกคลุมทำหน้าที่เหมือนฝาชีโปร่งใสที่มองไม่เห็น กดทับการเกิดเมฆฝนเอาไว้ ผลลัพธ์ก็คือภัยแล้งและก็คลื่นความร้อนรุนแรงครับ
เข้าใจเลยค่ะ ฝาชีนี่เห็นภาพชัดมาก แล้วลานีญาก็คือขั้วตรงข้ามเลยใช่ไหมคะ คือเครื่องจักรไม่ได้รวนแต่ทำงานหนักเกินไป
ภาพนั้นเลยครับ ลานีญาคือสภาวะที่เครื่องจักรทำงานในโหมด Overdrive ลมค้าไม่ได้แค่อ่อนกำลัง แต่กลับพัดแรงกว่าปกติมาก มันเลยผลักน้ำอุ่นมากองที่ฝั่งเรามากกว่าเดิมมหาศาล อุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นไปอีก การระเหยก็ยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีก มีงานวิจัยที่ใช้ข้อมูล GPS ตรวจวัดปริมาณไอน้ำในบรรยากาศ ซึ่งเรียกค่านี้ว่า PWV
PVV มันเหมือนเป็นการวัดว่าในอากาศเหนือหัวเรามีเชื้อเพลิงสำหรับการสร้างฝนบรรจุอยู่เยอะแค่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นคำอธิบายที่ดีมาก ซึ่งงานวิจัยก็พบว่าช่วงลานีญา ค่า PVV หรือปริมาณเชื้อเพลิงฝนในบรรยากาศเหนือประเทศไทย เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเลย ซึ่งไอน้ำมหาศาลนี่แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่เราวันปะทุออกมาเป็นพายุฝนรุนแรงทำให้น้ำท่วมและดินถล่มเป็นความเสี่ยงที่สูงมาก
โอเคค่ะ พอจะเห็นพิมพ์เขียวของเครื่องจักรนี้แล้ว ทั้งโหมดปกติ โหมดรวน และโหมดทำงานเกินกำลัง ทีนี้การเข้าใจฟิสิกส์เป็นเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่มันฝังใจพวกเราคือความเสียหายในโลกแห่งความเป็นจริง อยากให้ลองเชื่อมโยงทฤษฎีนี้เข้ากับเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของไทยค่ะ
ได้เลยครับ เพราะประวัติศาสตร์ได้บันทึกความรุนแรงของกลไกนี้ไว้ชัดเจนมากในบ้านเรา เรามาดูสองกรณีศึกษาที่เปรียบเสมือนบทเรียนราคาแพงจากทั้งสองขั้วกัน กรณีแรกที่ทุกคนไม่มีวันลืม คือมหาอุทกภัยปี 2554 ซึ่งเป็นผลงานชิ้นโบแดงของลานีญาเลยครับ
ปี 54 นี้จำได้ไม่ลืมเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เรื่องเล่าที่คนส่วนใหญ่จำได้จากปี 54 คือเรื่องการบริหารจัดการเขื่อนที่ผิดพลาดไม่ใช่เหรอคะ หลายคนโทษว่าเป็นเพราะคนไม่ใช่เพราะธรรมชาติกำลังจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนั้นเป็นแค่ส่วนประกอบเหรอคะ ว่าหายนะครั้งนั้นมันถูกกำหนดมาแล้วเพราะลานีญา
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และเป็นประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้อง การบริหารจัดการน้ำเป็นปัจจัยหนึ่งที่ซ้ำเติมสถานการณ์แน่นอนครับ แต่ต้นเหตุที่แท้จริงหรือตัวการหลัก คือปัจจัยทางอุตุนิยมวิทยา ตอนนั้นประเทศไทยอยู่ภายใต้อิทธิพลของลานีญากำลังแรงมาตั้งแต่ปลายปี 2553 ต่อเนื่องมาเลย ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในภาคเหนือมันสูงกว่าค่าปกติถึง 143%มันคือปริมาณน้ำที่มหาศาลเกินกว่าที่ระบบเขื่อนใด ๆ จะรับมือได้ไหวอยู่แล้ว แถมยังมีพายุหมุนเขตร้อนอย่างให้มา และนกเต็นเข้ามาเติมน้ำอีกเป็นระลอก
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนเราพยายามวิทน้ำออกจากเรือที่รั่ว แต่ฝนก็ยังเทลงมาไม่หยุด แล้วตัวเลขความเสียหายนี้มันมหาศาลขนาดไหนคะ
ธนาคารโลกประเมินมูลค่าความเสียหายไว้สูงถึง 1.425 ล้านล้านบาทครับ
1.4 ล้านล้านบาท นั่นมันเกือบครึ่งหนึ่งของงบประมาณแผ่นดินทั้งประเทศเลยนะคะ
ถูกต้องครับ และจุดที่เจ็บปวดที่สุดคือ มันไม่ได้กระทบแค่ภาคเกษตร แต่เป็นการโจมตีเข้าที่หัวใจของเศรษฐกิจไทย คือนิคมอุตสาหกรรมในลุ่มน้ำเจ้าพระยา โรงงานผลิตรถยนต์ โรงงานฮาร์ดดิสก์จมน้ำกันหมด ส่งผลกระทบเป็นโดมิโนไปถึงห่วงโซ่อุปทานของโลกเลย นี่คือบทเรียนที่แสดงให้เห็นว่าลานีญาไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาติ แต่เป็นภัยความมั่นคงทางอุตสาหกรรมระดับชาติครับ
เป็นภาพที่น่ากลัวมากจริง ๆ แล้วในฝั่งของเอลนีโญล่ะคะ บทเรียนจากเครื่องจักรรวนของมันเป็นยังไงบ้าง
มีครับ คือภัยแล้งรุนแรงปี 2558-59 ที่เกิดจากซูเปอร์เอลนีโญ ครั้งนั้นมันเป็นวิกฤตที่มาแบบเงียบๆ ไม่ได้มีภาพดราม่าเท่าน้ำท่วม แต่เป็นการกัดกร่อนเศรษฐกิจแบบช้าๆ แต่ลึกซึ้ง กลไกคือเอลนีโญกำลังแรง ได้ดูดความชื้นออกจากภูมิภาคเราไปจนหมดสิ้น ผลที่เห็นได้ชัดที่สุดคือ ปริมาณน้ำในเขื่อนหลักของประเทศอย่างภูมิพลและสิริกิติ์ลดลงจนถึงขีดอันตราย ที่เรียกว่า dead storage จนรัฐบาลต้องออกมาตรการเด็ดขาด คือประกาศห้ามทำนาปรังครับ
แล้วความเสียหายเชิงเศรษฐกิจล่ะคะ เทียบกับน้ำท่วมได้ไหม
แม้ตัวเลขจะไม่สูงเท่า แต่ผลกระทบเชิงโครงสร้างหนักหนาไม่แพ้กันครับ ภาคเกษตรหดตัวรุนแรง ผลผลิตข้าวหายไปจากระบบกว่า 1.6 ล้านตัน คิดเป็นความเสียหายต่อ GDP ประมาณ 0.5%แต่สิ่งที่น่ากังวลกว่าตัวเลขคือ มันส่งผลโดยตรงต่อหนี้สินครัวเรือนของเกษตรกรที่พุ่งสูงขึ้น เพราะขาดรายได้ต่อเนื่อง นี่คือลักษณะของภัยแล้งครับ มันมาเงียบๆ ไม่ส่งเสียงดัง แต่ทิ้งบาดแผลทางเศรษฐกิจและสังคมไว้ลึกและยาวนาน
ชัดเจนมากค่ะ ประวัติศาสตร์ได้ให้คำเตือนที่ดังมากแก่เราแล้ว ทีนี้เรามาดูหน้าปัดของเครื่องจักรนี้ในปัจจุบันกันบ้างค่ะ ข้อมูลณวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตอันใกล้นี้คะ
สถานการณ์ตอนนี้น่าจับตาอย่างยิ่งครับ เหมือนเรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนเกียร์ของเครื่องจักรนี้ ข้อมูลจากหน่วยงานชั้นนำอย่าง NOAA ของสหรัฐ และสถาบันวิจัยสภาพภูมิอากาศนานาชาติ หรือ IRI ยืนยันตรงกัน ว่าเอลนีโญที่ครอบงำเราในช่วงที่ผ่านมาได้สิ้นสุดลงแล้ว และกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่สภาวะเป็นกลาง ก่อนจะสับเกียร์เข้าสู่โหมดลานีญาอย่างเต็มตัวในช่วงปลายปี 2568 นี้ครับ
มีความน่าจะเป็นแค่ไหนคะ แล้วพื้นที่ไหนที่น่าเป็นห่วงที่สุด
แบบจำลองสภาพอากาศจากหลายสำนักให้ความน่าจะเป็นสูงกว่า 60%ที่สภาวะลานีญาจะก่อตัวสมบูรณ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 ถึงมกราคม 2569 ซึ่งช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่วิกฤตที่สุดสำหรับภาคใต้ของประเทศไทย โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย
ทำไมถึงเป็นภาคใต้คะ
เพราะโดยปกติแล้วภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย จะมีฝนชุกในช่วงปลายปีจากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออยู่แล้ว ทีนี้พอมีลานีญาเข้ามา มันจะทำหน้าที่เหมือนเทอร์โบ เข้าไปเสริมแรงให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงขึ้นไปอีก นำความชื้นมหาศาลจากอ่าวไทยเข้าปะทะชายฝั่งแบบเต็มๆ คาดการณ์ว่าปริมาณฝนอาจสูงกว่าค่าปกติถึง 13-22% และจังหวัดที่อยู่ในโซนเฝ้าระวังสูงสุดคือ สงขลา นครศรีธรรมราช และชุมพร มีความเสี่ยงที่ต้องเผชิญกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า ฝนพันปีครับ
เดี๋ยวนะคะ ฝนพันปี นี่เป็นคำที่น่ากลัวมากนะคะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ เรากำลังพูดถึงระดับน้ำฝนที่โครงสร้างพื้นฐานในเมืองอย่างนครศรีธรรมราชหรือหาดใหญ่ ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับมือได้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ มันคือปริมาณฝนสะสมที่อาจสูงถึง 300-500 มิลลิเมตรในระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากในรอบหลายร้อยปี แต่ลานีญาทำให้ความเสี่ยงนั้นสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด ซึ่งแน่นอนว่าระบบระบายน้ำในเมืองส่วนใหญ่ไม่สามารถรับมือได้ และอาจนำไปสู่น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากที่รุนแรงมาก
แค่เรื่องน้ำท่วมภาคใต้นี่ก็น่ากังวลมากแล้ว แต่เหมือนว่าเรื่องราวมันยังซับซ้อนกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ มีเรื่องปรากฏการณ์แส้ม้าหรือวิปแลชด้วย
สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าน้ำท่วมเฉพาะหน้าคือความผันผวนแบบสุดขั้วหรือที่เรียกว่า climate whiplash เนี่ยแหละครับ ข้อมูลพยากรณ์ระยะยาวชี้ว่า หลังจากที่เราผ่านพ้นลานีญาในช่วงต้นปี 2569 ไปแล้ว สภาพอากาศอาจจะเหวี่ยงกลับอย่างรุนแรง ไปสู่สภาวะแห้งแล้ง หรือเอลนีโญอ่อนๆ อีกครั้งในช่วงกลางถึงปลายปี 2569
โอ้โห หมายความว่าเราอาจจะเจอน้ำท่วมใหญ่ แล้วตามมาติดๆด้วยภัยแล้งอย่างนั้นเหรอคะ แบบนี้ผู้บริหารจัดการน้ำก็ตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยสิคะ เหมือนเป็นกับดักเลย
ถูกต้องเลยครับ นี่คือฝันร้ายของผู้จัดการเขื่อนอย่างแท้จริง หากวันนี้เร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนให้มากที่สุด เพื่อเตรียมรับมือน้ำท่วมใหญ่ในปี 2568 ก็อาจจะพบว่าไม่มีน้ำต้นทุนเหลือเพียงพอสำหรับฤดูแล้งที่อาจจะตามมาติดๆในปี 2569 ซึ่งผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำหรือสสน ได้ออกมาเตือนแล้วถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดวิกฤตขาดแคลนน้ำกว่า 4,450 ล้านลูกบาศก์เมตร ในปี 2569 หากไม่มีการวางแผนกักเก็บน้ำอย่างสมดุลและรัดกุมที่สุด
ฟังดูแล้วเหมือนภัยพิบัติต่างๆ มันไม่ได้แค่เกิดขึ้นตามรอบของมัน แต่ดูจะรุนแรงและผันผวนขึ้นเรื่อยๆ นะคะ คำถามคือ นี่เป็นเพียงวัฏจักรปกติที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว หรือว่ามีปัจจัยอื่นเข้ามาทำให้เครื่องจักรนี้มันทำงานเพี้ยนไปกว่าเดิมคะ
นี่เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดครับ และคำตอบที่ชัดเจนจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ก็คือ ENSO ไม่ได้ทำงานเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว มันกำลังถูกขยายความรุนแรง โดยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change
ขยายความรุนแรงหมายความว่ายังไงคะ
เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการขยายตัวทางอุณหพลศาสตร์ หรือ thermodynamic amplification ครับ รายงานฉบับล่าสุดจาก IPCC ซึ่งเป็นองค์กรด้านสภาพภูมิอากาศของ UN ยืนยันชัดเจน ว่าแม้ความถี่ของการเกิดเอลนีโญลานีญาอาจจะไม่เปลี่ยน แต่ความรุนแรงของผลกระทบจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน มันอยู่บนหลักการฟิสิกส์พื้นฐานง่าย ๆ เลยครับ คืออากาศที่ร้อนกว่า จะอุ้มน้ำได้มากกว่า
เหมือนฟองน้ำที่ใหญ่ขึ้นก็ดูดซับน้ำได้มากขึ้น
ภาพนั้นเลยครับ นักวิทยาศาสตร์คำนวณไว้ว่า อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นทุกๆ 1 องศาเซลเซียส จะทำให้อากาศสามารถอุ้มไอน้ำหรือเชื้อเพลิงฝนที่เราคุยกันไว้ได้มากขึ้นถึง 7%ผลลัพธ์คือเมื่อเกิดลานีญาซึ่งเป็นโหมดสร้างฝนอยู่แล้ว เชื้อเพลิงที่มีให้ใช้มันมีปริมาณมหาศาลกว่าในอดีตทำให้ฝนตกหนักกลายร่างเป็นฝนตกหนักแบบสุดขั้ว ในทางกลับกันพอเกิดเอลนีโญอุณหภูมิพื้นฐานของโลกที่สูงอยู่แล้ว ก็ยิ่งทำให้ร้อนจัดขึ้นไปอีก เร่งการระเหยของน้ำในดินและในเขื่อนให้เร็วขึ้นทำให้ภัยแล้งมาเร็วและรุนแรงขึ้น หรือที่เรียกว่า hotter droughts ครับ
นอกจากความรุนแรงแล้ว ความถี่ของเหตุการณ์สุดขั้วล่ะคะ จะเปลี่ยนไปด้วยไหม
แบบจำลองภูมิอากาศก็บ่งชี้ไปในทางเดียวกันครับว่า เราอาจจะได้เห็นเหตุการณ์ระดับซูเปอร์เอลนีโญหรือ Strong La Nina บ่อยครั้งขึ้นในศตวรรษนี้ นั่นหมายความว่าภูมิภาคเราจะต้องเผชิญกับการสลับขั้วไปมาระหว่างน้ำท่วมใหญ่กับภัยแล้งรุนแรงที่ถี่ขึ้น ซึ่งจะทำให้ระบบนิเวศและระบบเศรษฐกิจ มีเวลาน้อยลงมากในการฟื้นตัวระหว่างภัยพิบัติแต่ละครั้ง
เอาล่ะค่ะ วันนี้เราได้เปิดฝากระโปรงดูเครื่องจักรที่ชื่อว่า ENSO กันอย่างละเอียดแล้ว เราได้เห็นแล้วว่ามันคือกลไกขับเคลื่อนภัยพิบัติที่ทรงพลังของไทย มีประวัติศาสตร์ที่สร้างความเสียหายมหาศาลทั้งจากอุทกภัยและภัยแล้ง สถานการณ์ข้างหน้าในปี 2568 ถึง 2569 ก็เต็มไปด้วยความท้าทาย ตั้งแต่ความเสี่ยงน้ำท่วมใหญ่ทางภาคใต้ ไปจนถึงภาวะ climate whiplash ที่อาจตามมาด้วยภัยแล้ง และทั้งหมดนี้ก็ถูกซ้อนทับด้วยวิกฤตโลกร้อน ที่ทำหน้าที่เหมือนการเหยียบคันเร่งให้ทุกอย่างรุนแรงขึ้นไปอีก
สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการรับมือครับ เราไม่สามารถรอแก้ปัญหาแบบเดิมๆได้อีกแล้ว ต้องเปลี่ยนจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า อย่างการเตรียมกระสอบทรายเมื่อน้ำกำลังจะมา ไปสู่การบริหารจัดการความเสี่ยงล่วงหน้า ที่เป็นแบบ proactive และ adaptive มากขึ้น ซึ่งปัจจุบันก็เริ่มมีการดำเนินการที่น่าสนใจแล้ว เช่นการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนแบบพลวัตที่พิจารณาข้อมูลพยากรณ์ล่วงหน้า การปรับตัวโดยอาศัยระบบนิเวศ หรือ ecosystem based adaptation อย่างการฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำให้ทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำธรรมชาติ คอยซับน้ำตอนท่วมและคายน้ำตอนแล้ง รวมถึงความร่วมมือในระดับภูมิภาคเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเตือนภัยครับ
บทสรุปจากข้อมูลทั้งหมดนี้ ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะว่า การลงทุนในองค์ความรู้ในเทคโนโลยีพยากรณ์ และในโครงสร้างพื้นฐานที่ยืดหยุ่น คือหลักประกันความมั่นคงของชาติในอนาคตที่ไม่แน่นอนนี้อย่างแท้จริง ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่น่าจะชวนให้เราได้คิดต่อ อาจไม่ใช่แค่ เราจะบริหารจัดการน้ำอย่างไร ระหว่างการระบายน้ำเพื่อหนีน้ำท่วม กับการกักเก็บน้ำเพื่อสู้ภัยแล้ง แต่เมื่อสภาพอากาศจะเหวี่ยงไปมาระหว่างสองขั้วนี้อย่างรุนแรงและบ่อยครั้งขึ้นเรื่อยๆ บางทีคำถามที่ใหญ่กว่านั้น อาจจะเป็นเราจะปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต การทำงานและการทำเกษตรกรรม ในประเทศที่ต้องอยู่แนวหน้าของความผันผวนนี้ไปตลอดได้อย่างไร